สวัสดีค่ะหมูออมสินนะคะ วันนี้ขอเสนอนิทานอีสปเรื่องใหญ่แต่ขนาด ข้าจะไปหาไม้ขนาดใหญ่มาทำเสาบ้าน ชายผู้หนึ่งพูดกับภรรยาของเขาก่อนเดินเข้าป่า เดินเข้าไปเรื่อยๆ จนรู้สึกเข้าไปจนลึกเขาก็เริ่มเหนื่อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ต้นไม้ที่เขาต้องการสักที เขาจึงตัดสินใจว่าถ้าเดินต่อไปอีกสองร้อยเมตรแล้ว เขายังไม่พบต้นไม้ที่เขาต้องการเขาจะหันหลังกลับแล้วนะ อะไรกันนี่ สุดยอดต้นไม้ เขาพูดอย่างดีใจและตกใจ เมื่อพบต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีคนโอบเป็นร้อยก็ไม่มิด เขาตั้งใจจะตัดกิ่งของมันไปทำเสาบ้าน แต่พอเงยขึ้นมองก็พบว่ากิ่งโค้งงอ คงนำมาเป็นเสาบ้านไม่ได้แน่ เนื้อไม้ของมันก็ช่างเปราะบางไม่แข็งแรงอีกต่างหาก นำเอามาทำประโยชน์อะไรไม่ได้สักอย่าง ใหญ่แต่ขนาดอย่างเดียว ชายผู้นี้บ่นออกมาด้วยความเสียดาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งใดที่ใหญ่โตไม่ใช่สิ่งที่มีคุณค่าที่สุด